นี่ไปลองปลูกเมลอนลองเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เมลอนป้าเดือน ป้าเดือนเอาเม็ดมาอันนั้นจ้า จ้า ป้าเดือนปลูกเมลอนลองเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อมาลุ้นกันว่าสิใหญ่บ่ ป้าเดือนไปอั่นเปิดประตูให้เขา เปิดประตูให้นายเข้ากันพี่น้อง <coughs> เปิดประตูให้เขาจะเข้ากัน เขาสิออกไปข้างนอกแล้ว เบิ่งพี่น้องป้าเดือนพาออกมาเบิ่งข้างนอกไปเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านพิบูล วัฒนาป้าเดือนมาเปิดอันนั้น เปิดอันประตูให้นาย มึง บรรยากาศพี่น้อง ท้องฟ้า อันนี้ต้นดอกเข็มหน้าบ้านงามๆมึงนะ เอ้าลืมเฮ็ดไฮไลท์ ต้นดอกเข็มงามๆพี่น้องมึง สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ แดดแดดมื้อนี้แดดคักแดดแน่ แดดคักเบิ่งบรรยากาศ แบงคอกไทยแลนด์พี่น้อง เบิ่งดอกเข็มงามงาม ดอกเข็มงามคักงามเลย มึงดอกเข็มงามงามพี่น้องมึงดอกเข็มสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ดอกเข็มอยู่หน้าบ้านงามคือหยังนี่มึงพี่น้อง ป้าเดือนให้เบิ่งดอกเข็ม เบิ่งหน้าป้าเดือนบ่งามดอกมันเงียบเงียบอยู่ เบิ่งดอกเข็มแล้วงามกว่าหน้าป้าเดือนอีกหน้าป้าเดือนบ่งามดอก หน้ามันอยู่บ่ทันได้ไปอาบน้ำบ่ทันได้ไปทาแป้งแต่งตัวอยู่ อ้าวเสือน้อยมาทำไมอ่ะฮะ มาทำไมลูกเข้าไปเข้าไป เข้าไปเร็ว เสือน้อยมาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ แดดแดดพี่น้อง เพิ่นทาสีแล้วแล้วบ้านหลัง บรรยากาศ แมวป้าเดือนมักมากินหญ้าอยู่นี่พี่น้อง โป่งน้ำก็สิบ่ทันเจ้าเสือมากินหญ้าต้นนั้น โป่งน้ำก็บ่ทัน เจ้าเสือออกมากินหญ้า เขามักมักเขาไปกินหญ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ เสือ ไปลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน แน่แน่แน่ อ๋อเขาเขากินหญ้าก่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเจ้าเสือกินหญ้าเบิ่งเด้อเบิ่งเจ้าเสือกินหญ้าเห็นบ่เขากินหญ้าเขาเขากินหญ้าพี่น้องเขาออกมากินหญ้าเขากินคุมื้อคุมื้อต้นหนึ่งอยู่หั่นเขากินจนเบิดเขาเลยมากินต้นนี้ต้นนี้โป่งให้เขากินดอกเบิ่งเจ้าเสือกินหญ้าพี่น้องเจ้าเสือกินหญ้าอันหญ้าอิหยังบุป้าเดือนก็บ่รู้จักเขามักกินมักกินนะเห็นบ่เขากินหญ้าเขากินหญ้าพี่น้องเขาออกมากินคุมื้อคุมื้อต้นนี้เบิดแล้วก็ไปกินต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นนะต้นนี้เบิดแล้วก็ไปกินต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นเขากินคุมื้อคุมื้อเบิ่งแดดพี่น้องแดดแดดเบิ่งแหน่เบิ่งแดดพู้นน่ะแดดคักแดดแน่คือหยังเบิ่งแดดแดดคักแดดแน่แดดคักคือหยังนี่พี่น้องถนนป้าเดือนมาอยู่ถนนอยู่หน้าบ้านเบิ่งเจ้าเสือกินหญ้าพี่น้องสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจกินหญ้าเสือกินหญ้าเขาย้านคนพี่น้องโอ้ยยุงกัดสวัสดีค่ะสองล้านดวงใจ